ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ มาพบกับจุ๋มอีกคลิปนะคะ วันนี้จะเป็นวันที่3นะคะ วันที่3นะคะกรกฎาคมนะคะ นะวันนี้จัดให้คลิปนี้นะคะ จัดให้ดู4เล่มนะคะ4เล่ม4สไตล์นะคะมาติดต่อสอบถามจนได้เบอร์ติดต่อข้างบนเลยนะคะ อยากจะทำ สแกน QR code ให้นะคะขยับขึ้นอีกนิดนึงครับโอเคนะคะ เล่มที่1นะคะ เล่มที่1นะคะจะเป็นเหล็กแหนบนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 10.2 นิ้วนะคะเล่มนี้นะคะด้ามจะเป็นด้ามไม้สักนะคะลูกค้า นะคะทำฉลุรังผึ้งนะคะ ทิ้งผิวไฟนะคะเหล็กแหนบนะ ทำเป็นร่องเลือดตรงนี้นะคะ สันหนาจะอยู่ที่หนาสุดนะคะลูกค้า หนาสุดจะอยู่ที่ 6.5 มิลนะคะด้ามยาว นะคะจะอยู่ที่ 5.7 นิ้วนะคะกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.4 นะคะ เล่มนี้นะคะจะมาพร้อมฝักนะคะ ฝักจะเป็นฝักไม้ประดู่ปุ๊บ นะคะตรงนี้นะคะ ชุดนี้นะคะชุดไม้สักนะ ชุดไม้สักนะคะ 1,990 นะคะรวมส่งนะคะ ส่วนเล่มที่2จะเป็นเหล็ก SUP9 นะคะด้ามไม้พยุงนะคะลูกค้าดูก่อน นะคะ full tank นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 10.2 นิ้วนะคะความกว้างนะคะกว้างสุดจะอยู่ที่ 1.9 สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ 4 มิลนะคะด้ามยาวจะอยู่ที่ 5.4 นิ้วนะคะเล่มนี้ นะคะเล่มนี้ไม่มีฝักนะคะลูกค้า เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ 1,190 นะคะรวมส่ง นะ เล่มที่3 1 1ด้ามไม้พยุงนะคะ full tank นะคะ ธาตุน้ำมัน ทำเป็นลายนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ นะคะเล่มนี้ เหล็ก SUP9 นะคะงานตีร้อนนะคะ 12.2 นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.3 นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ 5 มิลนะคะด้ามยาวจะอยู่ที่ 5.7 นิ้วนะคะเล่มนี้ไม่มีฝักนะคะลูกค้า ด้ามไม้พยุงสวยเลย นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะเล่มนี้นะคะ 1,590 นะรวมส่งไปทางเพิ่ม100นะคะ เล่มที่4นะคะเล่มที่4จะเป็นทรงเหน็บนะคะ ทรงเหน็บนะคะด้ามไม้พยุงนะคะ ลายสวยนะคะลายสวย เหล็ก HUP9 นะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 5.1 นิ้วนะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 1.7 นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ 4 มิลนะคะด้ามยาวจะอยู่ที่ 3.9 นิ้วนะคะ เล่มนี้ไม่มีฝักนะเฉพาะมีดอย่างเดียว890นะคะ ติดต่อสอบถามจุ๋มได้นะคะตามเบอร์โทรศัพท์ที่แจ้งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะผิดพลาดประการใดจุ๋มต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจุ๋มนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย